รู้หรือไม่ว่าแค่เลือกใช้ประตูหน้าต่างไวนิล WINDSOR ก็เหมือนได้ปลูกต้นไม้ถึง 5 ต้น เพราะว่าประตูหน้าต่างไวนิล WINDSOR ผลิตด้วยกระบวนการประกอบแบบ precast ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ WINDSOR เท่านั้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ช่วยลดการเกิดของเสียจากวัสดุเหลือทิ้ง ที่เกิดในขั้นตอนการประกอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการใช้พลังงานในการผลิต จึงช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้ด้วยเช่นกัน และยังเพิ่ม productivity ในการประกอบ ผ่านมาตรฐานการรับรองจาก SCG Green Choice และเป็นประตูหน้าต่างไวนิลรายแรกของไทยที่ได้รับการรับรองฉลาก carbon footprint ผลิตภัณฑ์และฉลากลดโลกร้อน แค่ติดตั้งภายในบ้านเพียงหนึ่งหลัง ก็เหมือนได้ช่วยโลกลดก๊าซคาร์บอน เทียบง่ายๆ ก็เหมือนได้ปลูกต้นไม้ถึง 5 ต้นเลยทีเดียว และที่สำคัญคือประตูหน้าต่างของ WINDSOR ผลิตจาก Advanced Vinyl ที่มีความทนทานต่อทุกสภาพอากาศ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานจึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าประตูและหน้าต่างทั่วไป และพร้อมปกป้องให้คุณและบ้านปลอดภัยด้วยคุณสมบัติ Ultimate Protection ป้องกันความร้อน เสียงรบกวน มลภาวะ และป้องกันการรั่วซึมของน้ำและอากาศ คุณจึงมั่นใจได้เลยว่าประตูหน้าต่างไวนิลของ WINDSOR มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน และตอบโจทย์ความต้องการด้าน Green Material ของยุคนี้ได้อย่างลงตัว WINDSOR ประตูหน้าต่างไวนิลที่ยั่งยืนเพื่อคุณและสิ่งแวดล้อม